สวัสดีค่ะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่แบบว่าต้นไม้กำลังงามมากๆเลยนะเพราะว่าฝนตกบ่อยแต่ที่มากับความงามก็คือนี่ค่ะก็คือนี่ค่ะเพลี้ยนะคะ มีทั้งเพลี้ยทั้งมดมาครบค่ะต้นที่เห็นอยู่นี่เป็นต้นอะโวคาโดนะคะเราเพาะเมล็ดไว้ เป็นต้นที่เพาะเมล็ดค่ะนี่ กินแล้วก็ ทิมทิมไว้นะคะเขาก็เป็นแบบนี้ เพิ่งประมาณสัก สามเดือนเองค่ะต้นโตเร็วมากๆเลยเดี๋ยวอันนี้เป็นพริกที่ปลูกนะคะตอนนี้พริกก็ดูแล้วยังไม่มีเพลี้ยมากินนะแต่ว่าเริ่มออกแบบนี้เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนค่ะนี่มีโจจิ๋วด้วย ก็คือว่าเราจะใช้ในสูตรที่แบบว่าปลอดภัยกับสัตว์ทั้งหลายนะคะที่มาอยู่ในแปลงผักของเราบางทีก็มีจิ้งเหลนนะแล้วก็กิ้งก่าแบบนี้เดี๋ยววันนี้มาดูสูตรดีๆที่เราจะมาบอกกันค่ะ วันนี้นะคะตัวช่วยที่เราจะเอามาใช้ในการดูแลต้นไม้นะคะจัดการเพลี้ยก็คือนี่ค่ะที่เห็นอยู่นี่เป็นหัวหอมนะคะหัวหอมเนี่ยจะเห็นว่า แม่เราซื้อมาเนี่ยมันรู้สึกว่าซื้อมานานนะคะยิ่งหัวหอมอยู่นานเนี่ยมันก็จะเป็นราค่ะ แล้วก็หัวฝ่อไปก็หลายหัวแล้วนะถ้ากินไม่ทันมันก็จะฝ่อแล้วก็เป็นเชื้อราเพราะฉะนั้นดาวก็จะช่วยรีบใช้ค่ะก็คือเดี๋ยวเราจะเอามาจัดการกำจัด เพลี้ยแมลงต่างๆนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเอามาใช้แบบไหนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเราจะใช้หัวหอมอยู่ที่ประมาณสักห้าสิบกรัมนะคะต่อน้ำหนึ่งลิตรห้าสิบกรัมก็ประมาณแค่นี้เองที่เหลือเดี๋ยวเราไว้ทำวันต่อไปวันพรุ่งนี้ก็ได้อันนี้เราก็จะใช้ครกหินที่เรามีนะคะตำเลยค่ะไม่ต้องเอาเปลือกออกนะคะ ตำไปเลยแบบนี้ หรือว่าอาจจะใช้เป็นแบบ ใส่ถุงแล้วก็หาอะไรมาทุบๆๆก็ได้เหมือนกันนะคะ เอาให้พอแตกเรียบร้อยแล้วค่ะ พอเรียบร้อยแบบนี้นะคะทีนี้เราจะ เอาใส่ลงไปในน้ำ นี่ ใส่ลงไปในน้ำแบบนี้นะคะ นี่ ทิ้งไว้นะคะประมาณสัก ครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากที่ผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะทีนี้เราก็มากรองกันเลยค่ะอันนี้เราก็จะกรองนะคะเพื่อที่เราจะได้เอาไปฉีดได้เราจะกรองใส่ก่อน ส่วนที่เหลือนี่นะคะ เราสามารถเอาไปผสมดินนะคะปลูกได้ปลูกต้นไม้ได้ค่ะ เป็นปุ๋ยไปอีกนะคะเราก็จะได้น้ำหัวหอมเข้มข้นแบบนี้ สำหรับตัวฉีดของเรานะคะดาวจะใช้ตัวฉีด หนึ่งลิตรนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่พอดีลิตรหนึ่ง พอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ดาวจะเพิ่มช่วงนี้ฝนตก บ่อยมากๆเลยนะคะ ต้นไม้ของเราเนี่ยอาจจะเกิดเชื้อราขึ้นมานะคะ เราผสมนี่ไปด้วยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่นะคะ เป็นน้ำปูนใสค่ะ อันนี้ใสที่นี้ ไอ้น้ำปูนใสเนี่ยบางทีอ่ะเราทำเอาเฉพาะน้ำใสๆใส่ขวดไว้ ลืมค่ะว่ามันคือน้ำปูนใส เพราะว่ามันเป็นน้ำใสๆเลยคิดว่าน้ำเปล่าทิ้งไปนะคะ แต่วิธีนี้ก็คือใส่ลงไปในขวดแบบนี้เลย ให้เห็นเลยว่าข้างล่างเนี่ยมันคือปูนใส เราจะได้จำได้นะคะว่าอันนี้คือน้ำปูนใส หนึ่งลิตรแบบนี้นะคะ เราใส่ไป สองช้อนโต๊ะ น้ำปูนใสค่ะ ช่วยป้องกันเชื้อรานะคะ โรคต่างๆที่มากับช่วงหน้าฝนแบบนี้ ตัวนี้ค่ะที่เพิ่งทำคลิปไปนะคะ เป็น ตัวนี้นะคะ เป็นปุ๋ยคอกหมักที่เราทำใส่ขวดไว้นะคะ ท่านผู้ชมไปดูวิธีการทำได้นะ อันนี้เราจะเอามาใส่นะคะ แต่ที่ต้องกรองเนี่ย เพราะว่าบางทีมันมีเศษค่ะ เศษ ของขี้วัวนะคะ ก็ใส่ไปสองช้อนโต๊ะค่ะ ตัวนี้ช่วยบำรุงต้นไม้นะคะ เป็นการบำรุงทางใบ ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งฉีดบำรุงทางใบหรือว่าจะผสมน้ำรดบำรุงทางดินได้หมดเลยค่ะ ใส่ลงไป เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้ง กำจัดเพลี้ยแมลงมดนะคะ ช่วยป้องกันเชื้อราและยังช่วยบำรุงต้นไม้ของเราด้วย เดี๋ยวเราไปฉีดกันเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ ถ้าเพลี้ยแมลงระบาดแบบนี้ฉีดทุกวันติดต่อกันเจ็ดวันค่ะ เพื่อจัดการพวกมดแมลงนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าเราต้องฉีดที่กกด้วยนะคะ เพราะมันจะมีมดนะคะที่อยู่ตามดินเนี่ยคอยเลี้ยงเพลี้ยอยู่ค่ะ อย่างพวกบอนสีนะคะ ตรงกาบอ่ะจะมีพวกมดแล้วก็พวกเพลี้ยอ่อนตัวเล็กๆค่ะ ก็อย่าลืมฉีดที่กกด้วยนะคะ ตามใต้ใบอะไรเนี่ยก็พยายามฉีดให้หมดเลยค่ะ และถ้าเราฉีดเพื่อป้องกันนะ สูตรนี้ใช้อาทิตย์ละครั้งค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้ทีเดียวก็ได้คูณสามกันไปเลยนะคะ ก็คือในการช่วยไล่มดเพลี้ยแมลงต่างๆ แล้วก็ยังช่วยในการป้องกันเชื้อราต่างๆ และยังมีธาตุอาหารสารอาหารให้กับต้นไม้ด้วยนะคะ สามารถฉีดได้ตั้งแต่ผักเล็กๆ ยันต้นไม้ใหญ่เลยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าใช้ไม่หมดก็ เอาไปรดใต้กกหรือว่าใต้ต้นไม้ได้เลยค่ะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ